ภาพแรกที่ถูกส่งออกมาจากมอสโกไม่ใช่เสียงระเบิดจากแนวหน้าแต่คือภาพของวลาดิเมียร์ปูตินนั่งอยู่ท่ามกลางนายพลระดับสูงผู้นำเหล่าทัพครบทุกเหล่าบรรยากาศตึงเครียดเงียบงันและเต็มไปด้วยแรงกดดันทางอำนาจนี่ไม่ใช่การประชุมธรรมดาแต่คือเวทีที่รัสเซียใช้ประกาศทิศทางของสงคราม ปูตินกล่าวอย่างตรงไปตรงมายืนยันว่าขณะนี้กองทัพรัสเซียยังคงรักษาความได้เปรียบ ในสมรภูมิยูเครนได้อย่างมั่นคงเขาไม่ใช้ถ้อยคำอ่อนโยนไม่แสดงท่าทีตั้งรับและไม่พยายามอธิบายต่อสายตาชาวโลกนี่คือเสียงของผู้นำที่เชื่อว่าตนเองกำลังคุมเกมอยู่ สำหรับเครมลินสงครามครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปะทะกันของรถถังหรือปืนใหญ่ แต่คือการวัดพลังของรัฐและการทดสอบเจตจำนงของชาติปูตินเน้นย้ำว่ารัสเซียจำเป็นต้องเดินหน้าขยายขนาดกองทัพเพิ่มขีดความสามารถและยกระดับศักยภาพทางทหารให้สูงขึ้นกว่าที่เคย หนึ่งในประเด็นที่ทำให้ห้องประชุมเงียบลงคือการกล่าวถึงอาวุธความเร็วเหนือเสียง ผู้นำรัสเซียยืนยันว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจะถูกนำมาใช้ในเชิงปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมภายในสิ้นปีนี้นี่ไม่ใช่เพียงการโชว์ศักยภาพแต่คือการส่งสัญญาณชัดเจนว่ารัสเซียกำลังก้าวเข้าสู่เฟสใหม่ของสงคราม ภาพของปูตินต่อหน้าผู้นำเหล่าทัพจึงไม่ใช่ภาพของการป้องกันแต่คือการกำหนดทิศทางรัสเซียในเวลานี้ไม่ได้ถอยหลังไม่ได้รอคำตอบจากใครและไม่ได้เล่นเกมตั้งรับแต่กำลังวางหมากเพื่ออนาคตของสนามรบที่อาจส่งแรงสั่นสะเทือนไปไกลกว่ายูเครน ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสมรภูมิยูเครนไม่เคยเงียบลงแม้แต่วินาทีเดียว การปะทะเกิดขึ้นต่อเนื่องในหลายแนวรบเสียงปืนเสียงระเบิดและการเคลื่อนไหวของกองกำลังทั้งสองฝ่ายสะท้อนว่าความขัดแย้งกำลังเข้าสู่ช่วงเข้มข้นยิ่งขึ้น กระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่ากองกำลังรัสเซียจากหน่วยรบกลุ่มตะวันออกสามารถเข้าควบคุมชุมชนเพิ่มเติม ในภูมิภาคนีโปรได้สำเร็จพร้อมเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งที่ใช้สนับสนุนการทหารของยูเครนเป้าหมายชัดเจนไม่ใช่แค่แนวหน้าแต่คือเส้นเลือดหล่อเลี้ยงสนามรบ การโจมตีถูกดำเนินการอย่างเป็นระบบศูนย์ประกอบและทดสอบโดรนของยูเครน ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญรัสเซียอ้างว่าสามารถสกัดและทำลายโดรนของยูเครนได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ลำตัวเลขที่สะท้อนว่าการรบในอากาศและสงครามเทคโนโลยีกำลังกลายเป็นหัวใจของสมรภูมิ ข้อมูลจากฝ่ายรัสเซียระบุว่าในช่วงเวลาเดียวกันเกิดการปะทะรวมทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ครั้งบน หก ทิศทางยุทธศาสตร์ โดยจุดที่มีการสู้รบรุนแรงที่สุดยังคงเป็นพื้นที่รอบเมืองโปครอฟเมืองที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแนวปะทะที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้ อย่างไรก็ตามฝ่ายยูเครนออกมาตอบโต้ทันทีกองทัพยูเครนยืนยันว่าพวกเขาสามารถต้านทานและสกัดการโจมตีจากฝั่งรัสเซียได้หลายระลอกพร้อมย้ำว่าสถานการณ์ในแนวหน้าหลายจุดยังอยู่ภายใต้การควบคุม ภาพที่ปรากฏในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจึงไม่ใช่ชัยชนะฝ่ายเดียวแต่คือการเผชิญหน้าที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆทุกการเคลื่อนไหวทุกตัวเลขและทุกคำแถลงกำลังตอกย้ำว่าสมรภูมิยูเครนยังห่างไกลจากคำว่าสงบและไฟสงครามยังคงลุกโชนต่อไป ขณะที่แนวหน้ารบกันอย่างดุเดือดสงครามอีกด้านหนึ่งกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างเงียบเชียบ นั่นคือสงครามหลังแนวหน้าและอาวุธสำคัญไม่ใช่รถถังแต่คือโดรน กองทัพยูเครนยืนยันว่าได้เปิดปฏิบัติการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียในเมืองสลาวยานสกทางตอนเหนือของภูมิภาคดอนบาสเป้าหมายไม่ใช่ทหารในสนามรบแต่คือแหล่งพลังงานที่หล่อเลี้ยงระบบสงครามอย่างไรก็ตามไม่มีการเปิดเผยตัวเลขความเสียหายที่ชัดเจนภาพสะท้อนของสงครามข้อมูลข่าวสารที่แต่ละฝ่ายเลือกพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตนเอง แรงสั่นสะเทือนยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นในช่วงค่ำของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมยูเครนส่งโดรนเข้าโจมตีท่าเรือในภูมิภาครอสตอฟทางตอนใต้ของรัสเซียเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามรายในจำนวนนี้เป็นลูกเรือเรือบรรทุกสินค้าสองคน ผู้ว่าการท้องถิ่นของรัสเซียออกมายืนยันว่าสามารถควบคุมเพลิงที่เกิดขึ้นได้และป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่วไหลออกจากคลังเก็บได้ทันเวลาแต่เหตุการณ์ดังกล่าวได้ตอกย้ำว่าพื้นที่หลังแนวหน้าของรัสเซียไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไป เหตุโจมตีท่าเรือเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากยูเครนประกาศความสำเร็จในการใช้โดรนใต้น้ำโจมตีเรือดำน้ำติดขีปนาวุธของรัสเซียซึ่งจอดอยู่ที่ฐานทัพเรือในทะเลดำแม้ทางการรัสเซียจะยืนยันว่าการโจมตีดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆแต่คลิปวิดีโอการระเบิดอย่างรุนแรงที่ถูกเผยแพร่ออกมาก็สร้างคำถามตามมาทันที เมื่อโดรนสามารถเข้าถึงท่าเรือโรงกลั่นน้ำมันและฐานทัพเรือเส้นแบ่งระหว่างแนวหน้า และแนวหลังจึงเริ่มเลือนหายคำถามสำคัญในเวลานี้จึงไม่ใช่แค่ว่าใครยิงได้ไกลกว่าแต่คือใครกันแน่ที่กำลังควบคุมพื้นที่การรบที่แท้จริงของสงครามครั้งนี้ ท่ามกลางเสียงปืนและแรงกดดันจากนานาชาติวลาดิเมียร์ปูตินยังคงส่งสารอย่างชัดเจนว่ารัสเซียคือฝ่ายที่ครองความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์อย่างสมบูรณ์ในทุกแนวรบของพื้นที่ปฏิบัติการคำประกาศนี้ไม่ใช่เพียงการประเมินสถานการณ์แต่คือการยืนยันความเชื่อมั่นต่อทิศทางของสงคราม ผู้นำรัสเซียระบุว่าเป้าหมายหลักของปฏิบัติการทางทหารใกล้จะบรรลุผลแล้วนี่คือข้อความที่ถูกส่งตรงถึงประชาชนภายในประเทศเพื่อสร้างความมั่นใจว่าความสูญเสียและแรงกดดันที่เกิดขึ้นไม่ได้ไร้ความหมาย ถ้อยแถลงดังกล่าวมีขึ้นระหว่างการประชุมวาระพิเศษของเจ้าหน้าที่ระดับสูงกระทรวงกลาโหมรัสเซียการเลือกใช้เวทีนี้สะท้อนถึงการตัดสินใจที่เด็ดขาดและการควบคุมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลางปูตินย้ำว่าปฏิบัติการต่างๆจะประสบความสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัย ในขณะเดียวกันรัสเซียยังคงเปิดประตูสำหรับการแก้ไขรากฐานของความขัดแย้งผ่านการทูตพร้อมเจรจาเพื่อยุติปัญหาที่เกิดขึ้นแต่คำว่าเปิดทางมาพร้อมเงื่อนไขหากฝ่ายตรงข้ามและกลุ่มผู้สนับสนุนจากต่างชาติปฏิเสธการหารือรัสเซียจะเดินหน้าดำเนินการทางทหารต่อไปจนบรรลุเป้าหมาย หนึ่งในถ้อยคำที่สร้างแรงสั่นสะเทือนมากที่สุดคือการกล่าวถึงการปลดปล่อยดินแดนทางประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นกรอบความคิดที่เครมลินใช้ให้ความชอบธรรมกับการดำเนินการทางทหาร ปูตินยังปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามต่อยุโรป โดยชี้ว่านี่เป็นเพียงวาทกรรมที่ถูกสร้างขึ้น โดยปราศจากข้อมูลความจริง พร้อมโยนความรับผิดชอบไปยังชาติตะวันตกที่เขาระบุว่าเป็นฝ่ายเริ่มต้นความขัดแย้งจากการขยายอิทธิพลของ NATO เข้ามาประชิดพรมแดนรัสเซีย สำหรับเครมลินสงครามครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของการรุกรานแต่คือการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ และสมการชัยชนะที่ปูตินกำลังคำนวณนั้นยังเดินหน้าต่อไป โดยไม่มีสัญญาณว่าจะหยุดลงง่ายๆ สำหรับเครมลินสงครามในวันนี้ไม่ได้ตัดสินกันด้วยจำนวนทหารเพียงอย่างเดียว แต่ถูกชี้ขาดด้วยเทคโนโลยีวลาดิเมียร์ปูตินระบุชัดว่าการพัฒนากองทัพรัสเซียในระยะต่อไปต้องรักษาความเป็นหนึ่งในด้านเทคโนโลยีนี่ไม่ใช่ทางเลือกแต่คือเงื่อนไขของความอยู่รอด รัสเซียกำลังเร่งนำหุ่นยนต์และระบบปัญญาประดิษฐ์เข้าสู่การปฏิบัติการทางทหารแนวคิดของสงครามกำลังเปลี่ยนจากมนุษย์เป็นศูนย์กลางไปสู่สนามรบที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลความเร็วและอัลกอริทึมสงครามที่ตัดสินผลในเสี้ยววินาทีไม่ใช่ชั่วโมงหรือวัน แนวคิดของสงครามไร้คนขับถูกผลักดันอย่างจริงจัง โดรนระบบอัตโนมัติและแพลตฟอร์มอัจฉริยะกลายเป็นเครื่องมือหลัก ในการลาดตระเวนการโจมตี และการตัดสินใจเชิงยุทธวิธีความได้เปรียบไม่ได้อยู่ที่ใครมีกำลังมากกว่าแต่อยู่ที่ใครคิดและตอบสนองได้เร็วกว่า ในขณะเดียวกันกองทัพเรือรัสเซียก็ถูกเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องปีนี้ มีเรือดำน้ำ และเรือรบหลายลำเข้าประจำการสะท้อนถึงการเตรียมพร้อมในมิติทางทะเล ซึ่งยังคงเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทั้งในแง่การป้องปรามและการฉายอำนาจ หนึ่งในอาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งผู้นำรัสเซียยืนยันว่าพร้อมเข้าสู่การปฏิบัติการสู้รบภายในปลายปีนี้ขีดความสามารถนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เพื่อแสดงพลังแต่เพียงการมีอยู่ก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันทางยุทธศาสตร์ สารที่รัสเซียส่งออกมาชัดเจน การป้องปรามไม่จำเป็นต้องเสียงดังแต่ต้องน่าเชื่อถือ และในโลกที่เทคโนโลยีกลายเป็นสนามรบหลักรัสเซียต้องการยืนอยู่แถวหน้าของการแข่งขันทางทหารระดับโลก สมดุลระหว่างการยับยั้งและการโจมตีเชิงรุกจึงถูกคำนวณอย่างรอบคอบ เพราะในสงครามยุคใหม่ใครที่ก้าวช้ากว่าเพียงก้าวเดียวอาจเป็นฝ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันลั่นไก ขณะที่สงครามในยูเครนยังคงลุกไหม้แรงสั่นสะเทือน เริ่มแผ่ขยายไปยังฝั่ง NATO และหนึ่งในประเทศที่ขยับตัวชัดเจนที่สุดคือโปแลนด์ชาติแนวหน้าทางตะวันออกของพันธมิตรที่ไม่สามารถยืนดูสถานการณ์จากระยะไกลได้อีกต่อไป รัฐมนตรีกลาโหมโปแลนด์หารือร่วมกับเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำโปแลนด์พร้อมประกาศความพร้อมสำหรับการปฏิบัติการรบเต็มรูปแบบนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงจุดยืนทางการเมืองแต่คือการเตรียมการทางทหารอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้แผนยุทธศาสตร์ที่มีชื่อว่าวิสตูลา ระบบวิสตูลาถูกวางให้เป็นเสาหลักของการป้องกันประเทศ โดยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot เป็นหัวใจสำคัญโปแลนด์ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่านี่คือโครงการด้านความมั่นคงที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่สุด ในประวัติศาสตร์ของประเทศ ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยสร้างแรงสะเทือนทันทีค่าใช้จ่ายของระบบป้องกันนี้สูงกว่ามูลค่าของขีปนาวุธ หรือโดรนที่อาจถูกยิงเข้ามาโจมตีถึงสิบเท่าแต่สำหรับวอร์ซอนี่คือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับยูเครน หัวใจอีกส่วนหนึ่งของระบบคือการประสานการทำงานเข้ากับ เอ บี ซี ระบบบัญชาการรบแบบบูรณาการ ที่ช่วยให้การตรวจจับการตัดสินใจ และการตอบโต้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และแม่นยำนี่คือภาพของสงครามยุคใหม่ ที่เวลาไม่กี่วินาทีอาจชี้ขาดผลลัพธ์ สำหรับโปแลนด์ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ทำให้ไม่สามารถเลือกความเป็นกลางได้พรมแดนที่ติดกับยูเครน ทำให้ภัยคุกคามถูกมองว่าใกล้ตัวกว่าที่เคยความกังวลที่ดังขึ้นในวอร์ซอคือหากยูเครนคือสนามรบของวันนี้ใครจะรับประกันได้ว่าโปแลนด์จะไม่กลายเป็นแนวหน้าของวันพรุ่งนี้ การขยับตัวของโปแลนด์จึงสะท้อนความจริงที่ว่าสงครามครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศเดียว แต่กำลังดึงทั้งภูมิภาคเข้าสู่สมการความเสี่ยงที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองย้อนกลับไปภาพของสงครามในยูเครนวันนี้ชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่เพียงความขัดแย้งระดับภูมิภาคอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นสนามประลองของอำนาจโลกที่ทุกการเคลื่อนไหวส่งแรงสะเทือนไปไกลเกินพรมแดนประเทศเดียว รัสเซียแสดงความมั่นใจในเชิงยุทธศาสตร์ NATO เพิ่มระดับความระแวดระวังในทุกมิติขณะที่ยูเครนต้องแบกรับภาระของสงครามยืดเยื้อทั้งในสนามรบเศรษฐกิจและสังคมภาพนี้สะท้อนความไม่สมดุลที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน เทคโนโลยีได้เปลี่ยนรูปแบบของสงครามอย่างสิ้นเชิงโดรนปัญญาประดิษฐ์และอาวุธความเร็วเหนือเสียงทำให้เส้นแบ่งระหว่างแนวหน้าและแนวหลังเลือนหายการตัดสินใจที่ล่าช้าเพียงไม่กี่วินาทีอาจหมายถึงความพ่ายแพ้ทั้งระบบ ในขณะเดียวกันช่องทางการทูตกลับยิ่งห่างไกลคำประกาศเปิดโต๊ะเจรจายังคงถูกตั้งเงื่อนไขความไม่ไว้วางใจสะสมจนยากจะถอยกลับสงครามจึงเดินหน้าด้วยแรงเชียร์ของมันเอง สำหรับยุโรปสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเข้าสู่สภาวะเตือนภัยระยะยาวการเสริมกำลังการลงทุนด้านกลาโหม และการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เลวร้ายที่สุดกลายเป็นเรื่องปกติ ในชีวิตประจำวันของรัฐชาติ เบื้องหลังทั้งหมดคือการเปลี่ยนแปลงของดุลอำนาจโลกที่กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆแต่มั่นคงจากระบบเดิมไปสู่ความไม่แน่นอนแบบใหม่ คำถามสุดท้ายที่ยังคงแขวนอยู่กลางอากาศไม่ใช่เพียงว่าสงครามจะจบเมื่อไหร่แต่คือใครกันแน่ที่จะเป็นผู้กำหนดตอนจบของความขัดแย้งครั้งนี้และยุโรปจะเลือกยืนอยู่ฝั่งใดเมื่อประวัติศาสตร์บังคับให้ต้องตัดสินใจ เสียงปืนอาจยังไม่เงียบแต่สิ่งที่ดังชัดเจนยิ่งกว่าคือเสียงเตือนว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ไม่มีใครสามารถอยู่นอกเกมได้อีกต่อไป